ชนะมา 2 เกมติดนะฮะ ตอนนี้ฟอร์มเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับเชลซี หลังจากที่เอาชนะเอเวอร์ตันแล้วก็กลางสัปดาห์ชนะคาร์ดิฟในฟุตบอลลีกครับนะครับ แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้ครับ กลายเป็นว่าเชลซีเนี่ยต้องเจอศึกหนักครับ จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ เตะกันเร็วครับ วันเสาร์เวลา 19:30 น.นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อม line up ที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีกันหน่อยฮะมาดูกันว่า 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมจะเป็นอย่างไรนะฮะจากการคาดการณ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของการวิเคราะห์วิจารณ์เกมนิวคาสเซิลเชลซีครับ ขอบคุณ TOYOTA HILUX TRAVO GREATER TOGETHER ครับ สู่ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ตอนนี้พิเศษสุดๆครับสำหรับแฟนบอลกับ Campaign เชียร์มันติดโปร ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ www.toyota.co.th ครับ อ่ะไปว่ากันถึงนิวคาสเซิลกันหน่อยครับ นิวคาสเซิลเนี่ยเพิ่งลงเล่นในฟุตบอลคาราบาวคัพเหมือนกันกับเชลซีในรอบ quarter final แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองได้ด้วย เอาชนะฟูแล่มไป 2-1 ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยพวกเขาใช้แอนโทนีกอร์ดอนนะครับใช้ทางดิกวอเทอร์เมอร์เดอร์ซานโดโตนาลีบูโนกิมาไรส์แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนตัวออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาหลักๆของนิวคาสเซิลคือแดนเบิร์นก่อนหน้านี้เจ็บไปแล้ว แล้วก็เกมนัดล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าติโนริฟราเมนโตจะต้องประคบน้ำแข็งที่หัวเข่าเพราะฉะนั้นเนี่ยริฟราเมนโตมีโอกาสที่จะไม่ได้ลงสนามเหมือนกันนะครับนิวคาสเซิลเนี่ย ถ้าไม่นับเกมที่แพ้ดาร์บี้แมตช์ในเกม ดาร์บี้แมตช์ของอีสานเนี่ย ก็ถือว่าพวกเขาฟอร์มดีนะครับพวกเขาแพ้ซันเดอร์แลนด์แค่เกมเดียวจาก เรียกว่า 5-6 นัดหลังสุดนะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากนะครับก็ถือว่าเชลซีเจอถูกที่ถูกเวลานะฮะส่วนความพร้อมเนี่ยของนิวคาสเซิลนะครับแน่นอนว่าตัวที่เจ็บคิเรนทิปเปียนะสเวนบอตแมนนะครับแดนเบิร์นแล้วก็ผู้รักษาประตูก็คือนิกโป๊ปแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเขาก็มาใช้อารอนแรมสเตลนะเพราะฉะนั้นคาดการณ์นะครับคาดการณ์นะประตูเป็นอารอนแรมสเตลเกมรับเนี่ยแบ็กซ้ายต้องเป็นลุยส์ฮอลครับก็อาจจะได้เล่นแทนที่ของแดนเบิร์นที่เจ็บไปขวาเนี่ยใน WhoScored เขาใช้ลิฟราเมนโตแต่ผมเชื่อว่ามีโอกาสจะใช้ลุยส์ไมลี่เพราะลุยส์ไมลี่เนี่ย เล่นตรงกลางก็จริงนะครับแต่ว่าในเกมกับฟูลแลมแมตช์ล่าสุดเนี่ยเล่นแบ็คขวาเซนเตอร์ไม่น่าเปลี่ยนครับฟาเบนแชร์กับมาลิกเจาแนวรุกนะตรงกลางมีจอรินตันซานโดโตนาลีแล้วก็บูโนกิมาไรส์3คนนี้ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วส่วนด้านบนเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนนิกวอเทอร์เมเดอร์แล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่โดยที่จะมีฮาวิบานส์ในการมาเปลี่ยนแปลงสลับ ถ้าเกิดว่าฮาวิบานสตาร์ตตัวจริงก็จะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่สลับแต่ผมเชื่อว่าจาคอบเมอร์ฟี่จะได้สตาร์ตตัวจริงก่อนนิวคาสเซิลปัญหาหลักๆคือเกมรับเดี๋ยวรอดูครับว่าลิฟราเมนโต จะฟิตได้หรือเปล่าแต่เซนเตอร์ไม่น่าเปลี่ยนนะเซนเตอร์น่าจะเป็นมาลิกเทียวหรือมาลิกเจ้าเนี่ยยืนคู่กับฟาเบียนแชร์แน่นอนอยู่ที่ว่าแบ็กซ้ายขวาจะเป็นใครส่วนเชลซีเนี่ย ผ่านคาร์ดิฟมาก็ถือว่าพักผู้เล่น หลักๆไว้พอสมควรเพราะว่าใน 45 นาทีแรกในเกมกับคาร์ดิฟก็ใช้พวกโทซินบาเดชิลเกมรับในฝันไปแล้วนะครับอาชิมปงนะอังเดรซันโตสเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวหลักๆอย่างพวกโฟฟาน่าชาโลบาริชเจมโคพาเมอร์กานาโชเนี่ยเป็นสำรองนะครับลงมาเล่นในเกมกับคาร์ดิฟก็พวกนี้น่าจะถูกส่งลงสนามตัวเจ็บตัวเดิมๆครับลาเวียบาเดชิลนะครับ โควิลดีแลบแล้วก็เอสเตวาลที่เจ็บกล้ามเนื้อส่วนบาเดชิลเนี่ยผมว่าก็คงไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับลงไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะที่เหลือก็จะเป็นพวกชุดเดิมๆแต่เอสเตวาลย้ำนะฮะว่ามาริสกาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่ามีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าฟิตได้ก็น่าจะสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองนะฮะก็ line up ที่คาดครับเชลซีประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแบ็คขวาริสเจมแน่นอนเพราะได้พักมาด้วยนะซ้ายคูคูริยานี่เล่นมา 5,000 กว่านาทีเป็นนักเตะที่เล่นเยอะที่สุดคนหนึ่งในยุโรปเลยนะครับก็ได้พักในเกมนัดล่าสุดนั่นเป็นเกมแรกในรอบหลายนัดที่เขาได้พักนะคูคูริยาเพราะฉะนั้นสตาร์ตตัวจริงแน่เซนเตอร์ไอ้คู่ในฝันเล่นไปแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นคู่ที่ดูดีที่สุดตอนนี้ก็คือชาโลบากับโฟฟาน่ากลางเนี่ยไกเซโดพ้นโทษแบนกลับมาแล้วตั้งแต่เกมที่แล้วจะได้เล่นกับเอนโซ เฟอร์นันเดสแนวรุกเนโต้พาเมอร์กานาโชแล้วก็เจ้าเปโดรถามว่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยขนาดไหนผมว่ามีจุดหนึ่งก็คือช่วงนี้มาโลกุสโตฟอร์มดีมันก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้เห็น เอนโซ เฟอร์นันเดสยืนตัวจริงก่อนโคพาเมอร์เพราะอย่าลืมโคพาเมอร์ก็ยังไม่ 100% มากไม่แน่ว่ามาเรสกาอาจจะใช้โคพาเมอร์ในการเป็น super sub ลงมาเป็นตัวสำรองหรือเปล่าก็อาจจะเป็นกูสโตยืนกับไกเซโดแล้วเอนโซยืนตัวบนที่พักโคพาเมอร์เป็นตัวสำรองส่วนแนวรุกเนี่ยผมก็เชื่อคงไม่มีเซอร์ไพรส์มาร์กิลหรือไทริกจอชก่อนเจ้าเปโดรตอนนี้เจ้าเปโดรฟอร์มไม่ดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาโชคดีที่เลียมดีแลบก็เจอปัญหาการบาดเจ็บคงอาจจะไม่ถึงขั้นเปโดเนโต้ขึ้นมายืนตัวบนแล้วไม่ใช่ไทริกจอร์จหรือเอสเตวาลที่ยังไม่ฟิตผมว่าคงไม่ขนาดนั้นผมว่ายังถูๆไถๆในการใช้เจ้าเปโดรไปได้ คู่นี้น่าสนใจนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยชนะในบ้านในการเจอเชลซี4เกมหลังสุดในทุกรายการนั่นแสดงให้เห็นว่าเราแพ้ทางนิวคาสเซิลนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยเจอเชลซีนะฮะไม่ว่าจะรายการไหนถ้าเล่นในบ้านที่เซนต์เจมส์พาร์คพวกเขาชนะเชลซีได้หมดทั้ง4นัด แต่มีอันนึงที่เป็นจุดแข็งของเชลซีแบบไม่น่าเชื่อคือเชลซีเนี่ยเก็บ clean sheet ได้5จาก7เกมหลังสุดใน Premier League ทีนี้มาย้อนดูสถิติในการเจอกันของทั้ง2ทีม ถ้า head to head เนี่ยปีที่แล้วนิวคาสเซิลชนะ 2-0 นะแล้วก็มีใบแดงด้วยย้อนกลับไปปีก่อนก็ 2-0 คือคู่นี้บ้านใครบ้านมันครับคือถ้าบ้านเชลซีเนี่ยเชลซีก็ชนะนิวคาสเซิลได้แต่ถ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่า4นัดหลังสุดเชลซีแพ้รวดและ2ใน4เกมมีใบแดงด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับกับการเจอนิวคาสเซิลที่ มีตัวปั่นประสาทอย่างกิมาไรส์จากโจลินตันนะนี่แสดงชัดเจนเลยครับว่าการมาเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คแพ้ 4 นัดหลังสุดไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเชลซีซึ่งเกมนี้ในมุมทัศนะส่วนตัวผมก็มองแบบนั้นครับผมว่าไม่ใช่เกมที่เชลซีจะง่าย ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงเลยเชลซีเนี่ยมักจะไม่ชอบเจอทีมที่มี energy เยอะๆหรือทีมที่มีพลังใจจากแฟนบอลเยอะๆทีมที่มีแรงส่งเยอะๆอย่างเกมล่าสุดกับคาร์ดิฟเห็นไหมฮะถ้าไม่ส่งตัวจริงลงมาเราโดนน็อกแน่นอนนะครับยังดีที่คลาสบอลมันยังต่างกันมากเพราะคาร์ดิฟเป็นทีมจากลีกวันนี่ยิ่งมาเจอนิวคาสเซิลที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คกองเชียร์ใส่เต็มที่พวกเขาเป็นจุดแข็งอยู่แล้วเกมในบ้านปีนี้อย่างที่เราทราบกันวิลล่านิวคาสเซิลนะถ้าเป็นบอลไทยก็คือพีทีประจวบพวกนี้คือบอลในบ้านดีแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เชลซีต้องระวังคือบอลหนักของ กิมาไรส์กับเจลินตันพวกนี้หนักจริงแต่หนักแบบเป็นนึกออกไหมครับคือพวกนี้จะหนักเหลืองก็ว่ากันไปจะแถมจะบวกแต่สุดท้ายเขาสามารถปั่นประสาทเราเขาหนักแต่เขาไม่แดงไงแต่พอเราสวนกลับเราแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้เห็นพวกกิมาไรส์โจลินตันเจอกับโฟฟาน่าโอ้โหรับรองเจอเอนโซแม่งจุดเดือด มีโอกาสที่จะปั่นป่วนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีกับตรงนี้ครับคือถ้าเราเจอกิมาไรส์เล่นหนักเจอโจลินตันเล่นหนักแล้วเราไปตามเกมเนี่ยนอกจากจะอาจจะใบแดงหรืออาจจะไม่แดงก็จริงแต่ว่ามันทำให้เกมของเราเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นลูกหนักตรงนี้ก็ต้องระวังถามว่าสถิติในการเจอนิวคาสเซิลเนี่ยที่ผ่านมาผมเชื่อว่าแฟนเชลซีได้ดูมาโดยตลอด ผมว่าเราเป็นรองแต่จุดหนึ่งถ้าถามว่ามีความเป็นไปได้ตรงจุดไหนบ้างที่เชลซีจะมีโอกาสมามีแต้ม1หรือ3ผมว่าเกมรับครับการที่พวกเขาขาดแดนเบิร์นไปการที่ทางขวาถ้าไม่ใช่ลิฟลาเมนโตแล้วต้องใช้ลูอิสไมลี่ไปเล่นตรงนั้นผมว่าเชลซีต้องพยายามเจาะจุดอ่อนของนิวคาสเซิลให้ได้ผมว่าซ้ายลูอิสฮอลไม่เท่าไหร่ครับยังพอแบบ ก้อมแกล้มไปได้แต่ขวาเนี่ยถ้าเป็นลูอิสไมลี่เล่นเนี่ยผมว่าเราใช้กูคูเรย่าหรือเราใช้กานาโชในการเจาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเชลซีจะต้องเล่นงานนิวคาสเซิลในตำแหน่งริมเส้นช่วงนี้เปโดเนโต้กำลังฟอร์มดีผมว่าถ้าเราเอาเปโดเนโต้ไปจี้ใส่ลูอิสฮอลหรือเอากานาโชไปจี้ใส่ทางลูอิสไมลี่หรือลิฟราเมนโตผมว่าจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญที่เราจะสามารถเจาะนิวคาสเซิลได้แต่ในขณะเดียวกันกลางนิวคาสเซิล3คนเนี่ยเป็นกลางที่หนักหน่วงมากๆนะครับคือเกมนี้ถ้าเปโดเนโตเล่นไม่ออกผมมองว่าเชลซีโดนน็อกได้เลยนะครับถึงขั้นแพ้ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับนิวคาสเซิลเนี่ยบอลพลังใจเยอะ อีกจุดหนึ่งสำหรับผมนะถ้าจุดแข็งสำหรับเชลซีถ้าจะมีแต้มในเกมนี้คือนอกจากตัวริมเส้นของเราจะไปเล่นงานแบ็คของเขาที่ไม่สมบูรณ์นั่นก็คือริชเจมส์ครับความ world class ของริชเจมส์เคยมายิงประตูนิวคาสเซิลได้จากตอนนั้นคือเขาก็แสดงความ world class ให้เห็นนะยุคกองเต้นะครับผมว่า รีซเจมส์จะมีผลต่อเกมมากๆเลย เกมจะแพ้ชนะอยู่ที่รีซเจมส์ถ้ารีซเจมส์ฟอร์มดี ผมว่าเชลซีมีแต้ม ขณะเดียวกันที่น่าห่วงอย่างหนึ่งคือนิกวอเทอร์เมเดอร์ผมเคยเห็นเขาตั้งแต่ตอนเล่นกับสตุตการ์ดอย่าลืมว่าจุดอ่อนของเชลซีเพื่อนๆน่าจะจำมาได้คือเซนเตอร์แบ็กเราไม่ว่าจะคู่ไหนก็ตามมักมีปัญหากับลูกกลางอากาศ การยืนตำแหน่งที่บอลอยู่เสาแรกเปิดเข้ามานักเตะเรายืนประกบตัวไม่ดี นี่คือจุดที่เราเจอตั้งแต่เกมกับอาร์เซนอลแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราจะโดนเล่นงาน <coughs> นิกวอเทอร์เมเดอร์นี่แหละ แล้วผมเชื่อนะฮะในมุมผมเองนะฮะ อันนี้ช่องปาล์ม3บาท5บาทพูดเลย ผมเชื่อว่าเซนเตอร์เราจะเสียประตูจากลูกแบบนี้ โอกาสในการเก็บคลีนชีตผมว่ายากเหนื่อย แล้วก็ต้องบอกแฟนเชลซีนิดนึงว่าทำใจไว้หน่อย กับการเจอนิวคาสเซิลเราแพ้ทางเข้ามาโดยตลอดนะครับ ผมว่าเวลาเชลซีเจออาร์เซนอลเจอแมนซิตี้เจออาร์เซนอลดีกว่าใช้คำว่าเจออาร์เซนอลเนี่ยด้วยความเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนาะมันสู้กันมันเชลซีแม่งเขาเรียกว่า เลือดตาแทบกระเด็นก็สู้อ่ะเพราะมันเป็นอาร์เซนอลแต่พอเป็นนิวคาสเซิลเกมไปเยือนเนี่ยแล้วมันเจอบอลแบบแท็กติกมากมายของเอ็ดดี้ฮาวเจอบอลหนักของนิวคาสเซิลเนี่ย ผมว่าเกมเจออาร์เซนอลกับเกมเจอนิวคาสเซิลเกมเจอนิวคาสเซิลยากกว่าอีก เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่าเหนื่อยครับ ผมว่าเหนื่อยกับการที่ลูกกลางอากาศเราเป็นชาโลบาโฟฟาน่าซึ่งเราโดนบอลหยอดข้ามหัวตลอด แล้วยิ่งเรามาเจอกับ ทางฝั่งของนิโกเทอร์เมเดอร์ด้วย ขณะเดียวกันเราเห็นว่าเรากุสโตเล่นตรงกลางดี ก็ใช่ว่าจะเล่นดีในเกมกับนิวคาสเซิลถ้าเป็นผมผมจะไม่ใช่กุสโตเล่นตรงกลาง ผมก็ต้องใช้เอนโซกับไกเซโดแหละ กลางธรรมชาติ ผมว่าเอากุสโตไปเล่นน่ะแล้วยิ่งไปเจอบอลหนักของโตนาลี่บอลหนักของกิมาไรส์ของโจลินตันแล้วกลางเราไม่เป็นกลางธรรมชาติเราโดนเล่นงานแน่ แต่ถ้าจัดชุดเนี้ยเจมส์แบ็คขวาเอนโซไกเซโดยืนตรงกลาง ผมว่าสู้กันสนุกแล้วก็เดี๋ยวไปวัดกึ๋นในกลางสนามเอา ซึ่ง หนักใจครับ ผมบอกแฟนเชลซีผมขอวิจารณ์จากความเป็นจริงนะ ผมว่าโอกาสเสมอมีแต่ถ้าเลือกผู้ชนะ ผมมองไปที่นิวคาสเซิลนะ ผมว่าเรา ต้านนิวคาสเซิลลำบาก ถ้าชนะสำหรับผมนะ ถ้าสมมติผลมันออกมาชนะจริงๆสำหรับผมถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับผมว่าโอกาสเสมอดีที่สุดสำหรับเรามีโอกาสบุกไปแพ้อาจจะจบที่ 1-1 หรือนิวคาสเซิลชนะเรา 2-1 นะครับเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามา คิดว่านิวคาสเซิลจะยังสร้างปัญหากับเชลซีไหม ลองเข้ามา คอมเมนต์กันได้ 11 ตัวจริงจะเป็นใครลองคอมเมนต์กันได้นะฮะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วย แล้วไปเจอกันในงานนะฮะ ไปทักทายไปพูดคุยกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในงานแล้วกันนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก TOYOTA HILUX TRAVO GREATER TOGETHER สู่ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ตอนนี้พิเศษสุดๆ สำหรับแฟนบอลกับ Campaign เชียร์มันติดโปร ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.toyota.co.th.